ฉันอยากเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้า เธอช่วยสอนฉันหน่อยสิ
โบลิ่ง ฉันก็แต่งไม่เป็นเหมือนกัน ถ้างั้นเราไปห้องสมุดกันดีกว่า
ไปไป สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนาแก้วยินดีต้อนรับค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
เรื่องการแต่งหน้าค่ะ
อ๋อ อยากเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้าได้ค่ะ ทางห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนาแก้วของเรา อ่ามีวิธีการสืบค้นและให้ความรู้ เพื่อที่เป็นการอ่าสืบค้นหรือว่าเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะอ่าแล้วก็เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ อ่าอยากรู้เรื่องการแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้างั้นคุณครูจะสอนวิธีการสืบค้น แล้วก็อ่าวิธีการสืบค้นการแต่งหน้า แล้วก็การแต่งหน้าด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
โอเค พร้อมที่จะเรียนไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้างั้นเราไปที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนาแก้วกันเลย ไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนาแก้ว จะมาสอนวิธีการเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะ ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ในหัวข้อการแต่งหน้าพื้นฐานนะคะ อ่านักศึกษาพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า เราจะมาศึกษาหาความรู้ด้วยสมาร์ทโฟนนะคะอ่า ลำดับต่อไป เราจะเรียนรู้ การแต่งหน้า ด้วยแอป Google นะคะแอปเออ
YouTube
Google แล้วก็เข้าไปที่ YouTube นะคะอ่ะเข้าไปหรือยัง
เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้ว ต่อไปแล้วก็จะพิมพ์การสืบค้นว่า วิธี การแต่งหน้า วิธีการแต่งหน้านะคะอ่ะมันก็จะขึ้นมานะคะอ่ะแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ อ่าเป็นไงบ้างคะ การแต่งหน้าด้วยตนเอง โอเคมันโอเคหรือยัง
โอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้ว สวยแล้วใช่ไหมคะ
สวยแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอเค การแต่งหน้าด้วยตนเองด้วยวิธีการสืบค้นในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่า ถ้างั้น
ถ้างั้น พวกเราขอลากลับก่อนนะคะ
โอเคค่ะ จะกลับกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งหน้าค่อยมาใหม่ค่ะ
เอาครั้งหน้าค่อยมาใหม่ อ่ามาเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนนาแก้ว อ่า โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ